สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับจากห่างหายไปนานครับมีแผนว่า จะทำคลิปให้พวกพี่ๆได้ดูกันเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ว่าด้วยเวลาและสถานที่ก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับขอเป็นแบบลองเทคไม่ตัดกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อทดสอบ ของใหม่ใหม่สำหรับผมนะครับแต่มันมีมานานแล้วมันก็คือตัวนี้ครับ พอดีเพิ่ง เปลี่ยนนะครับเป็นตัวนี้ นะครับเป็น magazine ครับ magazine ของ Magpul ครับ เป็น magazine ของ Magpul นะครับตัวนี้เป็น ตัวที่ติดมากับตัว Safe OC9 นะครับ เป็น PMAG 17 นะครับของตัว glock 17 นั่นเองนะครับ ของตัว glock 17 นะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยว จะมาลองใส่กับตัว 19 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ โอเคนะครับปืนเคลียร์ปลอดภัยนะครับ ก็คือตัวนี้ของผมเดิมเนี่ยผมใส่ แม็กของตัว glock 19 Gen 4 นะครับใส่ส้นบวก2ก็ หน้าตาก็จะแบบนี้ นะครับหน้าตาจะแบบนี้ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดมีแม็ก glock 17 ก็สามารถใช้งานได้นะครับเวลาใส่มันก็จะเป็น แบบนี้จะยื่นมานิดนึง แล้วมันก็จะมีตัว X grip นะครับ X grip ใส่เพื่อให้มันเต็ม กับบางคนก็ ชอบบางคนไม่ชอบแต่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับแบบ โล่งๆอย่างนี้เลยผมดู มันก็เท่ดี แปลกดีนะครับ แล้วตัวแม็กของตัว Magpul เนี่ยมันจะต่างกับของสต็อกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แต่ของ Gen 5 ของ Glock เนี่ยนะครับมันจะเป็นลิ้นส้มเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นลิ้นส้มนะครับ ก็จะมีต่างกันนิดนึง ตรงนี้ส่วนด้านในเฟรมของตัว Glock นะครับมันจะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ผิวข้างนอกก็จะเป็นโพลิเมอร์แต่ของ Magpul เนี่ยมันเป็น โพลิเมอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ส้นก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ หน้าตามันจะแบบนี้ มันจะกดง่ายกว่าเยอะเลย นะครับ แต่ผมไม่ได้เอาตัว อุปกรณ์มาไม่เป็นไรเดี๋ยวลองพอดีว่าผมลองแล้ว มีความแปลกใจกับตัวนี้นิดนึงครับ แต่สเปคมันคือ glock 17 ใช่ไหมครับ มันต้องบรรจุได้17 นัด แต่เดี๋ยวลองมาดูกันขออภัย <laughs> ลองมาดูกันว่า มัน แปลกอย่างที่ผมว่าเนี่ย บางคนอาจจะเคยทำแล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้บางคนอาจจะ ตามสเปคมันเลย อันนี้ครับวันนี้ผมลอง ผมมีกระสุนอยู่
อย่างคุ้มค่าจำนวนเงิน
25 นัดเดี๋ยวลองดูนะครับ
ของพระองค์และของพระองค์ต่าง
ตามสเปคเนี่ย มันจะต้องบรรจุได้ 17 ครับ นี่ครับ 1 2 3
การใช้จ่ายอย่างประหยัดนั้นจะเป็นหลักประกัน
4 5 6
ความสมบูรณ์
7
ของผู้เลือกซื้อ
8 9 10 11
พวกเราขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
12 3 14 15
กลุ่มต่อไปครับกลุ่มต่อไป
16
ขออนุญาตยืนและเอว
17นี่ตามสเปคแล้วนะครับ
หมดหรือยังครับ
แต่ผมเมื่อกี้ผมลองใส่ดู
หมดแล้วใช่ไหม อ้าว
มันใส่ได้ 18 นัด
11:37
นะครับ
น.
มันใส่ได้ 18 นัด
นะครับ เหลืออีก3 นาที40เรามีเวลา20 นาที
19ไม่ลงแล้ว
ตามเวลาที่เราคุยกันเป๊ะเลยเป๊ะเลย
นะครับเมื่อกี้ 25 เหลืออยู่ 7 นัดนะครับ
พยายามรักษาเวลาไว้
เนี่ยได้ 18 นัดนะครับ
ก็
อย่างนี้ควรจะไปเคลมดีไหมครับเพราะว่าตามสเปค 17 แต่ใส่ได้
อาคารมัน เขาให้เรา
18 อย่างนี้เขาบวก 1มาให้เราเลยนะครับ
เช็คชื่อ ก็ปฏิบัติตามนั้น เซลฟี่
และใส่ได้ด้วยนะครับ
ในห้องเรียน
เดี๋ยวขออนุญาตลองนะครับ
ก็ไปตามนั้นส่วนพัฒนาชุมชนเดี๋ยว
ใส่ได้ด้วยนะครับ
ให้ อาจารย์ เพราะฉะนั้นเช้านี้สัปดาห์นี้จากกระยาสันติเพียงเท่านี้ก็
ใส่ได้ด้วย ก็ ถ้าพี่ท่านใดใช้แม็กของ
เชิญ
Magpul อยู่นะครับ ยังไงก็ลองดูก็ได้นะครับว่า มันใส่ได้กี่นัด อย่าง 17 อย่าง
อะไรนะ
Glock 17 ใส่ได้ 18 นัดนะครับ เผื่อ
วันจันทร์
ของใครใช้รุ่นอื่นหรือยังไงก็ลองเดี๋ยวลองมาแชร์กันดูก็ได้นะครับว่า ของพี่เนี่ยใส่ได้กี่นัด เพราะว่าของเพื่อนผมบางคนนะครับ อย่างของตัวสต็อกมันเองเนี่ย Glock 26 อ่ะมันใส่ได้ 10 นัดใส่ส้นบวก 2 มันควรจะเป็น
โอเคหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็
12 นัด แต่เพื่อนผมยัดยังไงก็ได้ 11 นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า
ใครบอกใคร
ของใครใช้ยังไงแล้ว มันได้ตามที่ระบุในสเปคหรือเปล่าครับ
ใครได้ดังๆใคร
วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอามาแชร์กัน ก็ถือเป็นมินิรีวิวของตัว Magpul Magazine Magpul for Glock ละกันนะครับ ก็ยังไงฝาก
ขอบคุณทุกคน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี
เวลา20 นาทีในการพักผ่อนไปทานข้าว
กลุ่ม Facebook ไว้พูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปยังไงก็อย่าลืมกดเข้าไปตอบคำถามแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันสนุกๆได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ